อาหารหลายอย่างที่สามารถเพิ่มพลังรักโดยไม่ต้องง้อยา สวัสดีครับ ช่อง Beauty and Health วันนี้เราจะมาคุยกันถึงเรื่องการเพิ่มพลังรักโดยไม่ต้องง้อยา คงจะมีหนุ่มๆคนไหนสนใจเรื่องนี้เป็นพิเศษ เพราะว่าเรื่องนี้ไม่มีใครกล้าปฏิเสธเลยนะครับ ว่ามันไม่สำคัญ เรื่องนี้สำคัญมากๆในชีวิตครับ การดูแลพลังของเราให้มันมีวังชาตลอดคึกแข็งโป๊กตลอดเนี่ยมันเป็นเรื่องที่สำคัญมากๆ และอาหารหลายอย่างที่สามารถเพิ่มพลังเรานี้ให้กับเราได้ อย่างเช่น อาหารที่มีสังกะสีเยอะๆนะครับทำความรู้จักกับอาหารตัวท็อปก่อนเลยว่าอาหารอะไรบ้างที่สามารถเพิ่มพลังได้ดีเยี่ยมนะครับ อย่างเช่นนะครับ อาหารที่มีสังกะสีเยอะๆอย่างที่กล่าวไปนะครับ โดยจะมีพวกหอยนางรม อัลมอนด์เมล็ดฟักทองและถั่วชนิดต่างๆนะครับ แต่วันนี้ช่อง Beauty and Health จะเอาอาหารที่หากินได้ง่ายๆ มาให้ทุกคนได้ทำทานกันนะครับ อย่างแรกเลยที่เห็นก็คือกระเทียมครับ กระเทียมมีสารที่เพิ่มการไหลเวียนเลือดไปยังอวัยวะสำคัญของร่างชายนะครับ แต่เพื่อให้เห็นผลของการกินกระเทียมนะครับ ควรกินเป็นประจำนะครับ ไม่ใช่กินอาหารตามที่เราใส่กระเทียมกันทั่วๆไปนะครับ อย่างที่สองคือแตงโม อันนี้ก็คือเป็นผลไม้ธรรมดาธรรมดาที่ทุกคนคิดว่าธรรมดานะครับ แต่ในงานวิจัยนะครับบอกว่าแตงโมมีกรดอะมิโนนะครับ ที่มีส่วนช่วยในเรื่องระบบไหลเวียนเลือด ช่วยคลายเส้นเลือด ซึ่งเป็นฟังก์ชันในการทำงานคล้ายเลยนะครับ กับการทำงานของไวอากราครับ การทำสูตรนี้ง่ายๆครับ ใช้กระเทียมสามกลีบนะครับ แตงโมนะครับ สี่ห้า ชิ้นหรือใส่แตงโมมากกว่าที่ต้องการก็ได้นะครับ แล้วเพิ่มมะนาวลงไปครับ เพื่อเพิ่มรสชาติให้การดื่มให้มันอร่อยมากยิ่งขึ้นครับ สูตรนี้นะครับกินเข้าไปแล้วมีกลิ่นกระเทียมอ่อนๆนะครับ แล้วก็มีน้ำผลไม้อย่างเช่นมะนาวแล้วก็แตงโมหอมหวานสดชื่นสามารถทานได้เป็นประจำเลยนะครับ หวังว่าจะเป็นประโยชน์สำหรับคนอยากเพิ่มพลังรักนะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้กับ Beauty and Health ด้วยครับ